เปิดใจเต้น ณัฐวุฒิเจาะลึกแคนดิเดตนายกเพื่อไทย และทฤษฎี Grand Opening สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องข่าวข้างบ้านครับผม รายการที่จะนำประเด็นร้อนทางการเมือง มาถอดรหัสและย่อยให้ฟังกันแบบเข้าใจง่ายเหมือนเคย คุณผู้ชมครับท่ามกลางข่าวลือและข่าวปล่อยสารพัดที่ถาโถมใส่พรรคเพื่อไทยในช่วงที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไป หรือทิศทางของพรรคในอนาคต ในวันนี้หนึ่งในแกนนำคนสำคัญและฝีปากคมที่สุดของพรรคเต้น ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ได้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ในทุกประเด็นร้อน และนี่ไม่ใช่แค่การออกมาปฏิเสธข่าวลือธรรมดาธรรมดาครับ แต่เป็นการแสดงวิสัยทัศน์และบทวิเคราะห์สถานการณ์การเมืองปัจจุบันที่เฉียบคมอย่างยิ่ง ทั้งการเปิดเผยเรื่องแคนดิเดตนายกลับ สาม คนของพรรค การวิเคราะห์ดีล สี่ เดือนที่พิสดารระหว่างพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทย และที่สำคัญคือการนำเสนอทฤษฎีการเมืองที่น่าคิดและน่ากังวลอย่าง Grand Opening ของฝ่ายอนุรักษ์นิยม วันนี้ห้องข่าวข้างบ้านจะพาทุกท่านไปเจาะลึกทุกคำพูดของคุณณัฐวุฒิที่อาจจะทำให้เราเห็นภาพอนาคตของการเมืองไทยได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ องค์ที่ หนึ่ง ใครคือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทย ประเด็นแรกที่คุณณัฐวุฒิถูกถามก็คือเรื่องที่ทุกคนอยากรู้ที่สุด ตกลงแล้วใครคือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้า คุณณัฐวุฒิยืนยันอย่างชัดเจนครับว่าพรรคเพื่อไทยมีตัวเป้าหมายอยู่ในใจแล้ว สาม คนนะครับนะ แต่ยังไม่สามารถประกาศออกมาได้ในตอนนี้ เพราะต้องรอสถานการณ์การเมืองให้นิ่งกว่านี้ก่อน โดยเฉพาะดีล สี่ เดือนระหว่างพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยว่าจะจบลงอย่างไร เมื่อถูกถามถึงคุณสมบัติ ท่านก็ให้ภาพกว้างๆว่าต้องเป็นคนมีความรู้ความสามารถ เป็นที่ยอมรับของพรรคศรัทธาในระบอบประชาธิปไตย และเชื่อมั่นในแนวทางประชาธิปไตยกินได้ของพรรค ส่วนชื่อที่อยู่ในกระแสข่าวล่ะ คุณวราวุฒิคุณณัฐวุฒิให้ความเคารพอย่างสูงครับ บอกว่าเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ที่มีความสามารถ แต่การจะไปดึงหัวหน้าพรรคอื่นมาเป็นแคนดิเดตของพรรคตัวเองนั้น ดูจะกระไรอยู่ ถือว่าเป็นการตอบอย่างมีมารยาทแต่ก็ชัดเจนในท่าที คุณพงษ์ณรงค์เดชท่านมองว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากในฐานะนักบริหารรุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในโลกธุรกิจ คุณแพทองธารชินวัตร คุณณัฐวุฒิก็มองว่าเป็นผู้ที่มีศักยภาพสูงเช่นกัน มีทั้งประสบการณ์ในการบริหารธุรกิจของครอบครัว และวัยวุฒิที่เหมาะสมกับยุคสมัย สุดท้ายท่านทิ้งท้ายไว้อย่างน่าสนใจว่า ในการเลือกตั้งครั้งหน้า ท่านเชื่อว่าทุกพรรคจะเสนอชื่อแคนดิเดตนายกครบ สาม คนเต็มอัตรา เพราะพรรคที่เสนอชื่อแค่คนเดียว สะท้อนว่าไม่เข้าใจสถานการณ์การเมืองที่เป็นจริงของประเทศไทย องค์ที่ สอง บทวิเคราะห์ดีลสี่เดือนและอาการน่าเป็นห่วงของพรรคประชาชน นี่คือช่วงที่เข้มข้นที่สุดของบทสัมภาษณ์ครับ เมื่อคุณณัฐวุฒิได้วิเคราะห์ดีลสี่เดือนที่พรรคประชาชนโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งท่านยอมรับตรงๆว่ายังไม่เข้าใจว่าทำไมพรรคประชาชนเลือกเล่นท่ายาก ท่านเคารพการตัดสินใจ แต่ชี้ให้เห็นถึงราคาที่พรรคประชาชนต้องจ่าย และปรากฏการณ์ที่น่าเป็นห่วงที่ตามมา นั่นคือท่าทีของพรรคประชาชนที่ดูจะเกรงใจพรรคภูมิใจไทยเป็นพิเศษ ท่านตั้งข้อสังเกตว่าพรรคประชาชนซึ่งมีบทบาทในการตรวจสอบที่แข็งแกร่งมาตลอด กลับมีโทนที่เบาลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อต้องแตะต้องเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพรรคภูมิใจไทย ท่านยกตัวอย่างสองคดีสำคัญที่สังคมจับตามองคือ คดีฮั้วสวและคดีที่ดินเขากระโดง ซึ่งพรรคประชาชนกลับดูเงียบผิดปกติ ไม่ได้มีการตรวจสอบอย่างเข้มข้นเหมือนที่ทำกับเรื่องอื่น เช่น กรณีของคุณธรรมนัส ท่านวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาว่าคำอธิบายที่ว่าเราเป็นฝ่ายค้านจะให้ทำอะไรได้ นั่นเป็นคำอธิบายที่แห้งแล้งมาก เพราะพรรคฝ่ายค้านมีเครื่องมือในสภามากมาย ทั้งการตั้งกระทู้ การอภิปรายไม่ไว้วางใจ หรือการใช้กลไกคณะกรรมาธิการ ซึ่งพรรคประชาชนก็ใช้เครื่องมือเหล่านี้กับทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องที่เกี่ยวกับพรรคภูมิใจไทย องค์ที่ สาม ทฤษฎี Grand Opening และใบอนุญาตใบที่ สอง จากบทวิเคราะห์ดีล สี่ เดือน คุณณัฐวุฒิได้นำเสนอทฤษฎีการเมืองที่เฉียบคมและน่ากังวลอย่างยิ่ง เพื่อโต้แย้งแนวคิดของ Grand Compromise หรือการประนีประนอมครั้งใหญ่ที่คุณธนาธรเคยเสนอไว้ คุณณัฐวุฒิกลับมองว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า อาจจะไม่ใช่ Grand Compromise แต่เป็น Grand Opening Grand Opening ในความหมายของคุณณัฐวุฒิคือ การเปิดตัวครั้งใหญ่ของกลุ่มพลังอนุรักษ์นิยม ที่สามารถยึดกุมโครงสร้างอำนาจรัฐของประเทศไทยได้แบบเบ็ดเสร็จและยาวนาน อาจจะเป็นทศวรรษ ท่านมองว่าดีลสี่เดือนนี้ คือโบนัสพิเศษที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่เคยคิดว่าจะได้ นั่นคือการได้เป็นรัฐบาลเสียงน้อยๆ ที่มีฝ่ายค้านที่ใหญ่ที่สุดคอยประคองให้ทำให้พวกเขามีเวลา เจ็ดถึงแปด เดือนในการตั้งหลัก ดึงสสเพิ่ม และใช้กลไกสวแต่งตั้งคนของตัวเองเข้าไปในอยู่ในองค์กรอิสระต่างๆ จนครบทุกหน่วยงาน ซึ่งจะทำให้โครงสร้างอำนาจของพวกเขาแข็งแกร่งยิ่งกว่ารัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารเสียอีก และเพื่ออธิบายการกระทำของพรรคประชาชน คุณณัฐวุฒิได้อ้างอิงถึงทฤษฎีใบอนุญาตสองใบของคุณปิยบุตร ใบอนุญาตใบที่ หนึ่ง คืออำนาจที่ได้มาจากเสียงของประชาชนผ่านการเลือกตั้ง ใบอนุญาตใบที่ สอง คือการยอมรับจากกลุ่มอำนาจเดิมหรือฝ่ายอนุรักษ์นิยม คุณณัฐวุฒิตั้งคำถามอย่างแหลมคมว่า การที่พรรคประชาชนยอมยกอำนาจจากเสียงข้างมากของประชาชน ไปให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมตั้งรัฐบาล มันคือการพยายามเข้าคิวเพื่อขอใบอนุญาตใบที่ สอง หรือไม่ องค์ที่ สี่ เพื่อไทยกับภาวะเครื่องรวนที่ต้องยกเครื่อง หลังจากวิเคราะห์พรรคอื่นอย่างดุเดือด คุณณัฐวุฒิก็หันกลับมามองพรรคเพื่อไทย และยอมรับตรงๆถึงปัญหาภายในครับ ท่านยอมรับว่าพรรคเพื่อไทยกำลังอยู่ในภาวะที่เครื่องมันรวนบ้าง และจำเป็นจะต้องมีการยกเครื่องกระบวนการทำงานภายในพรรคครั้งใหญ่ ท่านมองว่าการที่พรรคอยู่มานาน ผ่านสถานการณ์ยากลำบาก และถูกกระทำมาตลอดก็ทำให้เกิดปัญหาภายในขึ้นได้ ส่วนประเด็นเรื่องสสไหลออก ท่านมองว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ เลือดไหลออกก็มีเลือดใหม่ไหลเข้า ท่านยังคงเชื่อมั่นว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่วันถูกสูญพันธุ์อย่างแน่นอน แต่ก็ยอมรับว่าครั้งนี้เจอมรสุมที่หนักหน่วง และเป็นความท้าทายที่ต้องผ่านไปให้ได้ และนี่ก็คือบทวิเคราะห์การเมืองที่ครบถ้วนและเฉียบคมจากมุมมองของเต้น ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อครับคุณผู้ฟัง เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นในหลายมิติ ทั้งแผนการในอนาคตของพรรคเพื่อไทย ที่กำลังเฟ้นหาผู้นำคนใหม่ จนไปถึงบทวิเคราะห์ที่น่ากังวลต่อสถานการณ์การเมืองปัจจุบัน ที่อาจจะนำไปสู่การครองอำนาจที่ยาวนานของฝ่ายอนุรักษ์นิยม บทสัมภาษณ์ครั้งนี้จึงเป็นเหมือนการเปิดมุมมองทางการเมืองที่ทั้งน่าตื่นเต้นและน่ากังวลในเวลาเดียวกัน และเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า สนามการเมืองไทยนับจากนี้ไป จะยังคงซับซ้อนและเต็มไปด้วยเรื่องราวให้เราต้องติดตามกันอีกมากมายครับ คุณเห็นด้วยกับบทวิเคราะห์ของคุณณัฐวุฒิหรือไม่ คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ และถ้าชอบการวิเคราะห์การเมืองแบบเจาะลึกเช่นนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนช่องห้องข่าวข้างบ้านของเราไว้เลย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ